ลูกสาวพ่อเบล หนูชื่อน้องบริ้งค์ กราบด้วยใจจริง แม่จ๋า
ขอบคุณรางวัลใจม่วงนะคะ
อย่าเพิ่งต่อต้านช่วยกันเมตตา
ขอบคุณแม่ก่อนนะคะ
กาแฟนทั่วหน้า พี่น้อง
คุณแอนนะคะ
โนเพชรไพลินอเนกมา สวยกันประคับประคอง บด ตังตังหน้าตด แม่จ๋า อย่าเพิ่ง ต่อต้าน ช่วยกันแม่จ๋า อยากเป็นหัวหน้า พี่น้องผมโคตร ต้อง แม่ ว่า ด้วยกันประคับประคอง
เออเขาเสียงตบมือดังหน่อย
อ้าวปรบมือนะครับ
เออเก่งเก่งมากเก่งมาก
เขาต้องไปยืนหน้าเวทีถึงจะร้องได้ไปนั่งลุ้นกันไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อคืนได้ข่าวว่าพ่อทำอะไรแม่หรือเปล่าพ่อทำปะ
ทำ
พ่อทำยังไงอะ
ไม่ถึง
อะไรนะพ่อทำอะไรนะ
พ่อแลบลิ้น
อะไรพ่อแลบลิ้นใส่แม่อะไรของมันวะ